สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ เห็นไพ่เยอะแบบนี้นะ เปิดเยอะแบบนี้เนี่ยมีอยู่คอนเทนต์เดียวค่ะที่เปิ้ลจะเปิดไพ่เอาไว้ 2 ด้านแล้วก็จำนวนไพ่เยอะขนาดนี้คือ Random Our Love Story นะคะ เป็นเรื่องราวความรักของคน 2 คน ซึ่งจริงๆเปิ้ลจะทำแยกจากกันนะ มาดูกันทุกๆ 3 เดือนค่ะ ว่าสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง ด้านนี้เนี่ยจะเป็น energy ของคุณว่าสถานการณ์ความรักของคุณใน 3 เดือนข้างหน้านะคะจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้คือเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนตุลาคม 68 นะคะ อีกด้านหนึ่งคืออาจจะเป็นของอีกคนหนึ่งเนาะที่คุณอยากรู้ว่าสถานการณ์ความรักของเขาจะเป็นยังไง อาจจะเกี่ยวกับคุณหรือไม่เกี่ยวกับคุณก็ได้นะ บางทีเป็นคนที่เราแอบชอบ คนที่เราเหมือนแบบยังรู้สึกคิดถึงอยู่ แต่ว่าอาจจะห่างหายกันไปแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ ไม่ได้บอกว่า2พลังงานนี้จะต้องลิงก์กันหรือเปล่านะ ถ้าเกิดคุณมาฟังฝั่งของคุณเนาะว่าสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต 3 เดือนเนี่ยมีความใกล้เคียงกับเรื่องของคุณเนี่ยก็เป็นไปได้ค่ะว่าอีกคนหนึ่งที่คุณอยากรู้เนอะมันอาจจะเป็นเรื่องราวของเขาก็ได้ แล้วพอเราดูจบทั้ง2คนแล้วเปิ้ลจะเปิดเพิ่มนะคะ มาดูพลังงานคราวนี้เป็นความสัมพันธ์ของคุณ2คนลิงก์กันละว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาจะได้พูดคุยต่อยอดความสัมพันธ์อะไรยังไงไหมนะ เราไล่ไปด้วยกันทีละฝั่งกันละกันนะคะ คลิปนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับซีรีส์ประจำวันพระนะ มันจะมีความแตกต่างกัน ใครยังไม่เคยดูก็ลองเปิดใจฟังดูก่อนได้ค่ะว่ามันต่างกันยังไงนะเป็นเชื่อว่าถ้าเกิดใครติดตามกันมานานก็คงจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะ อยากให้ไปถึงแสน sub ไวๆนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยมาดู energy ฝั่งของคุณกันก่อนนะ เปิดขึ้นมา 10 ใบเนี่ย3 เดือนข้างหน้า สิงหากันยาตุลา energy จะเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าพลังงานของคุณอะเต็มเหนียวมากเลยนะ มีอะไรบ้าง10 ไม้ 10 ถ้วยแล้วก็ 10 เหรียญนะ 10 10 10 ไม่มี 10 ดาบก็คือ happy นะเปิ้ลมองว่าคุณน่าจะมีโอกาสดีๆ เข้ามาในเรื่องของการเงินนะ มี 1 เหรียญเข้ามาที่ตัวคุณเอง แปลว่า 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการเงินนะ บางทีความรักถ้าเกิดมันติดขัด หรือมันอาจจะยังไม่มีเข้ามาหรือว่าด้วยปัญหาใดๆในเรื่องความรักนะ ถ้ามันสะดุดนะเปิ้ลแนะนำว่าให้ไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินก่อนเลย เพราะว่า energy มันค่อนข้างดี มีเหรียญใหญ่ตรงกลางเลยนะ แปลว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณรู้สึกว่าการเงินมันอาจจะยังไม่ได้อะไรมาก ก็อาจจะมีคนนำเงินมาให้คุณนะมาชวนทำงาน เอาเงินมาให้มีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาที่สามารถต่อยอดในเรื่องการเงินได้แบบนี้ก็ได้เนอะเปิ้ลเลยมองว่าคุณก็น่าจะเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงาน มีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นคนใหม่ๆเข้ามาก็จะเป็นการติดต่อกันในแนวมิตรแนวเพื่อนแนว connection สังคมหน้าที่การงานหรือว่าผลประโยชน์อะไรต่างๆ มากกว่าเนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยงานเยอะแล้วก็งานยุ่ง แต่ว่าการงานเยอะงานยุ่งมันก็นำพามาซึ่งเงินทองด้วยในเศรษฐกิจแบบนี้นะ ถ้าเกิดความรักมันยัง ไม่ลงตัวเปิ้ลก็มองว่าไปโฟกัสที่งานก่อนก็จะดีเหมือนกันไพ่ energy ของ Romance Angel ยังขึ้นมาเลยค่ะว่า love yourself first นะ energy ในช่วง 3 เดือนเนี้ยเปิ้ลคิดว่าความรักมันอาจจะยังนิ่งๆอยู่อาจจะไม่ได้มีความชัดเจนยังไม่ได้มีอะไรที่มันแบบโดดเด่นในเรื่องของความรักถ้าเกิดเป็นยังไงมันอาจจะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดใครมีคนคุยก็อาจจะยังไม่ขยับความสัมพันธ์ถ้าเกิดใครโสดอยู่ก็อาจจะยังโสดอยู่หรือถ้าเราแอบชอบมันจะ energy ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่เปิ้ลมองว่าความรักไม่เด่นแต่มันดันไปเด่นเรื่องเงินแล้วก็เรื่องงานมีภาระความรับผิดชอบอะไรค่อนข้างเยอะเนอะแต่เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณมีคนเก่าๆอยู่ในความสัมพันธ์นะมันก็ยังพันธนาการอยู่แต่คุณจะยังไม่ได้ไปแบบพยายามกดดันหรืออะไรมากเพราะว่าคุณไม่มีเวลาเนอะถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาก็จะเป็นคนที่คุณยังไม่ได้ไปคิดจะจริงจังอะไรมากนะเปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้น energy โดยรวมมาเลยไปเรื่อยๆแบบปล่อยเป็นเรื่องของโชคชะตาถ้าตอนนี้คุณโสดอยู่คุณก็แบบก็ถ้ามีเข้ามาก็มีละกันแต่ว่าก็ไม่เร่งรีบไม่กดดันอะไรอย่างงี้เนอะแต่ถ้ามีอยู่เปิ้ลมองว่ามันมี Devil นะเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่ามันเป็น energy ของรักสามเศร้าหรือเปล่าหรือมันคืออะไรยังไงนะทำไมความสัมพันธ์มันถึงไม่ขยับนะคะ Devil คืออะไรเอ่ยขอดูหน่อยนะคะมา สองถ้วยนี่ไงคุณมีคนในใจที่คุณชอบเปิ้ลเลยมองว่าถ้าใครมีคนในใจมันอาจจะยังคงอยู่ในใจยังพันธนาการคุณอยู่ยังแบบตกผลึกไม่ได้นะแต่เปิ้ลมองว่าในช่วงเดือนตุลาคมอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะว่าคุณจะเอายังไงไม่ได้บอกนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะสมหวังลงเอยหรือว่าคุณจะตัดทิ้งหรือใดๆแต่ว่าคุณจะมีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้นเพราะมันมี1ดาบนะใดๆก็ตามคุณก็จะพึ่งพาตัวเองในช่วง3เดือนนี้เป็นหลักนะส่วนคนใหม่ที่เข้ามาเปิ้ลมองว่าคุณก็จะมองในแนวมิตรแนวเพื่อนกัลยาณมิตรแล้วก็อยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยมีใครทะลุเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณได้นะใครเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นในแนวแบบติดต่อธุระปะปังแบบนี้มากกว่าพลังงานของคุณอะไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นเลยค่ะเปิ้ลคิดว่ามันคล้ายๆเดิมปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตใน3เดือนข้างหน้าก็ไม่แตกต่างแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคนในใจเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เห็นนะว่าคุยกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาดูพลังงานฝั่งของคนนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีคนในใจคนคนนี้ก็คงเป็นคนที่คุณโฟกัสสนใจและอยากรู้ว่า energy ความรักของเขาจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดคุณโสดเปิ้ลมองว่าคุณก็อาจจะยังเขาเรียกนะยังตามหาคนที่คุณชอบอยู่ถ้าเกิดว่าคุณโสดสนิทเนี่ยในเดือนตุลาคมก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนเข้ามาทำให้คุณถูกใจใช่เลยนะแต่มันอาจจะยังไม่เห็นอะไรชัดเจนเพราะมันเป็นเดือนสุดท้ายของ energy 3 เดือนเนาะก็รอลุ้นไปจนถึงเดือนตุลาคมอะค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะได้เจอใครเข้ามาหรือเปล่าแต่พอมันมี Devil ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งเร่งรีบเพราะว่าคุณอาจจะชอบกันแค่เปลือกเนอะอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาโปรไฟล์อะไรต่างๆแต่ว่ายังไม่ได้เห็นความชัดเจนแล้วก็อย่าไปปุบปับรับโชคเพราะว่า Devil มันเป็นอะไรที่แบบ ลุ่มหลงอะเนาะมันอาจจะยังไม่ได้เป็นความแบบรักที่จริงจังชัดเจน หรือว่ามองเห็นว่ามีแบบใช้สมองหรือว่าใช้เหตุผลในการตัดสินใจเลือกเท่าไหร่ก็ค่อยเป็นค่อยไป อันนี้ก็ energy ฝั่งของคุณ แล้วเรามาดูค่ะ ถ้าเกิดว่ามันใกล้เคียงกับเรื่องของคุณนะ คุณมาดูฝั่งนี้ว่าคนที่คุณอยากรู้คนที่คุณถามถึงเนี่ย energy ความรักของเขาเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูก่อน พลังงานของเขาเป็น3เหรียญเหมือนกันกับคุณเลยนะ เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณมีคนในใจนะ แปลว่าคนคนนี้มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่ในช่วงเดือนสิงหาคมจะติดต่อพูดคุยกับคุณ แต่ว่าการพูดคุยของคุณ2คนอ่ะ มันก็จะเป็นแนวมิตรแนวเพื่อนแนวแบบยังไม่ขยับอะไรความสัมพันธ์ไปเท่าไหร่แต่มันจะมีการพูดคุยกันนะ ถ้าคุณรู้จักกันอยู่แล้ว เปิ้ลมองว่าหลายๆคู่ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันเนาะหรือว่าอาจจะมีเหตุผลใดๆที่มันเป็น connection อะทำงานที่เดียวกันเรียนที่เดียวกัน แต่มันยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นแบบพิเศษขนาดเป็นคนรักขนาดนั้นนะเปิ้ลมองว่าไปเรื่อยๆนะ energy ของเขาอะเอาจริงฝั่งเนี้ยเขาก็มีไพ่คล้ายๆกับคุณเยอะนะมี1ดาบคุณก็มี1ดาบเขามี3เหรียญคุณก็มี3เหรียญในไทม์ไลน์เดียวกันด้วยเปิ้ลก็เลยมองว่ามีความพลังงานใกล้ๆกันค่อนข้างเยอะเดือนสิงหาคมถ้าเกิดว่าคุณกับเขารู้จักกันจะมีการพูดคุยกันค่ะแต่ไม่ขยับความสัมพันธ์อย่างที่เปิ้ลบอกเนอะเขาค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะด้วยความว่ามี1ดาบมี Hermit อะไรเงี้ยช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะคุยกันน้อยคุณก็ไปโฟกัสในเรื่องงานในขณะที่เขาก็คงจะใช้ชีวิตชิลๆไหลๆแล้วก็อยู่กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการทำบุญนั่งสมาธิก็ได้สำหรับใครเป็นสายแบบนั้นนะหรืออาจจะอยู่กับตัวเองคิดทบทวนหาคำตอบอะไรบางอย่างให้กับตัวเองเนาะแล้วก็เป็นคนที่ดูเก็บเนื้อเก็บตัวคือบางทีเขาอาจจะอยู่บ้านแบบ introvert มีอะไรให้ต้องทำหรือว่าอาจจะเป็นการแบบหาความรู้ศึกษาอะไรของเขาอยู่เนาะมันมีเรื่องให้เขาโฟกัสมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าห่างเหินไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้ติดต่อกันก็เป็นไปได้หรือถ้าเกิดเขามีคู่มีแฟนแล้วอ่ะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าก็ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมเขาก็ใช้ชีวิตของเขานะแต่เอาจริงพลังงานเขาเนี่ยไม่ได้เห็นชัดว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วเท่าไหร่แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ตรงที่ฝั่งคุณมันมี Devil ไงก็เลยต้องบอกว่าถ้าเกิดคนคนนี้เนี่ยเขาโสดนะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเขามีความรู้สึกว่าพร้อมอยากจะมีความสัมพันธ์อาจจะติดขัดด้วยภาระหน้าที่การงานการเงินใดๆเนาะเขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจหรืออยากจะสานสัมพันธ์กับใครเป็นพิเศษเปิ้ลมองแบบนี้แต่มันมีไพ่ attraction ขึ้นมาที่ฝั่งเขาค่ะเปิ้ลมองว่าเขามีเสน่ห์นะตัวเขาก็เป็นอัศวินถือถ้วยด้วยน่าจะมีคนเข้าหาเขาเยอะอาจจะเข้ามาแต่ว่าตัวเขาเองเปิ้ลค่อนข้างรู้สึกว่าเขามีการปิดกั้นนะเขาจะคบทุกคนเป็นแนวมิตรแนวเพื่อนก็เหมือนคุณอะพอมีคนเข้ามาคุณก็มองว่าเป็นผลประโยชน์เป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างนี้เนาะไม่ได้แบบสนใจอยากจะมีความสัมพันธ์กับใครถ้าไม่ได้ spark จริงๆซึ่งคนที่คุณชอบอยู่ถ้ามีก่อนหน้านี้คุณก็ชอบอยู่แล้วคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนใจแต่ถ้าเกิดยังไม่มีใครคุณจะไปเจอคนที่คุณถูกใจเนี่ยคือเดือนตุลาคมในขณะที่คนฝั่งนี้เนี่ยเปิ้ลมองว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยๆถ้าเขาโสดนะเขาก็ยังไม่พร้อมจะมีความสัมพันธ์ก็จะคบทุกคนในแนวแบบเป็นคนคุยเป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้จริงจังนะเพราะตัวเขาเองค่อนข้างจะมีสเปซมีโลกส่วนตัวแล้วก็มีอะไรให้เขาต้องคิดนะซึ่ง จากพลังงานไพ่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เห็นชัดค่ะว่าเรื่องที่เขาขบคิดอะไรต่างๆเป็นยังไง เพราะว่าภายนอกเขาดูโอเคอยู่นะคะพลังงานของเขาในเดือนกันยายนค่อนข้างจะมีความทะเลาะเบาะแว้งกับตัวเองค่อนข้างเยอะนะ5ไม้คืออะไรเอ่ยไหนขอดูหน่อย5ไม้คืออะไร พลังงานของคนคนนี้นะคะ5ไม้คือทะเลาะเบาะแว้งกับใครเอ่ย อุ้ยดีดออกมานะคะ1ไม้อะ ใบนี้ออกมาอีกใบหนึ่งอะ the world อะทะเลาะกับตัวเองนะเปิ้ลมองว่าถ้าคนคนนี้เขารู้จักกับคุณแล้วในเชิงเป็นเพื่อนหรือใดๆก็ตามเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสนใจเขาเพราะมีควีนถือดาบตรงนี้ด้วยเนาะแปลว่าคุณสองคนไม่ค่อยได้คุยกันจริงๆค่ะพอสิงหาคมได้คุยกันนะพอกันยายนก็จะหายอีกแล้วเพราะอะไรพลังงาน energy ฝั่งของคุณมันเป็น10ไม้เปิ้ลมองว่าคุณก็อาจจะพยายามจะ move on เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันดูไม่ขยับเขยื้อนแล้วคุณก็ไม่อยากจะไปโฟกัสกับเขามากแล้วเพราะว่ามันทุกข์หรือหน้าที่การงานของคุณเนาะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันก็เลยไม่ได้แบบคุณไปสนใจอะไรเขาเยอะคุณก็ไปโฟกัสในหน้าที่การงานของคุณมากกว่าส่วนเขาเองก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมคุณดูไม่ค่อยสนใจเขาเป็นไปได้นะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาโสดอยู่หรือเขามีคู่มีแฟนแล้วคุณไปดีลกับเขาก็ตามนะเขาจะมีความรู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันดูแบบยังไงดีคือมีความคิดทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งค่อนข้างเยอะซึ่งอาจจะเป็นคุณนะคะมากกว่านะแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนมีคู่มีแฟนแล้วนะก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเดิมอะฝั่ง energy 3 เดือนนี้ไม่ค่อยแตกต่างหรือว่าไม่ค่อยได้มีอะไรที่มันหวือหวามากคุณก็ทำงานหาเงินใช้ชีวิตอะไรของคุณไปไม่ได้เปลี่ยนแปลงของเขาเหมือนกันถ้าเกิดเขารู้จักกับคุณอยู่แล้วแล้วเขาโสดเขาก็จะคุยกับคุณนะในแนวมิตรแนวเพื่อนแต่มันก็มีมาบ้างหายบ้างมาบ้างหายบ้างเนื่องจากว่าคุณเองมากกว่าที่จะงานเยอะงานยุ่งเนอะส่วนตัวเขาเองเนี่ยจะงานเยอะงานยุ่งเป็นช่วงๆเหมือนกันแต่มันจะเป็นคนละไทม์ไลน์กันเนอะคุณอาจจะยุ่งในช่วงเดือนกันยายนแต่เขาอาจจะยุ่งในช่วงเดือนตุลาคมอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบเหมือนแบบเขาว่างคุณไม่ว่างคุณว่างเขาไม่ว่างอะไรแบบนี้เนอะมันก็เลยคุยกันน้อย energy 3 เดือนนี้มันก็เลยดูไม่ขยับเขยื้อนความสัมพันธ์อะไรแต่ถ้าเกิดไปเจอคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ต้องบอกว่าคุณสองคนอ่ะก็เลยคุยบ้างหายบ้างเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้มีทิศทางด้วยว่าเฮ้ยใน3เดือนนี้มันจะมีการเลิกรากับแฟนของตัวเองถ้าคุณมีคุณก็ไม่ได้เลิกกับแฟนค่ะถ้าเขามีเขาก็ไม่ได้เลิกกับแฟนเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนเป็นช่วงแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะเปิ้ลไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์มากก็เลยมองว่าคุณสองคนอ่ะน่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องการงานการเงินมากกว่าอาจจะเพราะว่าความรักไม่รู้จะทำยังไงดียังมีความเหมือนแบบติดขัดไม่ลงตัวก็เลยเหมือนแบบอ่ะปล่อยผ่านไปก่อน3เดือนมันก็แป๊บเดียวเนอะเขาก็เลยแบบอาจจะยังไปเรื่อยๆอยู่เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณสองคนเนี่ย ต่างคนต่างนิ่งๆเลยค่ะไม่ได้เห็นว่าไม่คุยกันมีการคุยกันบ้างแต่ว่ามันก็คงไม่ได้แบบคุยหวือหวาหรือพัฒนาต่อเนื่องมันเหมือนคุยบ้างหายบ้างคุยบ้างหายบ้างแล้วก็ไปเรื่อยๆมากกว่าเพราะคุณเป็นเหรียญเนาะเหรียญก็ช้าของเขาเป็นอัศวินถ้วยถ้วยก็ชิลมันก็เลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ได้เห็นอะไรหวือหวาหรือชัดเจนเท่าไหร่แต่ตัวเขาเองอ่ะเปิ้ลมองว่ามีคนเข้ามาหาเขาเยอะแต่เขาก็ไม่ต้องไปกลัวนะคะถึงคุณจะไม่คุยกับเขาเปิ้ลไม่ได้มองว่าเขาจะคบใครแบบจริงจังโดยเฉพาะถ้าเกิดว่า เขามีแฟนแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปคบกับคนใหม่นะก็จะมีแค่คุณกับแฟนเขาอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนโสดทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาคบเป็นแนวมิตรแนวเพื่อนเป็นแบบเป็นคน friendly อะเนาะอัศวินถ้วยเขาจะเป็นคนค่อนข้างจะ friendly เขาจะไม่แบบปิดกั้นหรือ aggressive หรือไม่คุย คือถ้ามีคนเข้ามาเขาก็คุย แต่เขาจะมีระยะ เพราะว่าเขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวเปิ้ลมองว่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าเขาจะไปแบบเฮ้ยถ้าเราไม่คุยกับเขาเนี่ยเขาจะแบบไปสานสัมพันธ์หรือไปคบใครใหม่ไหมเปิ้ลคิดว่า 3 เดือนเนี่ยยังไม่เห็นอะไรแบบนั้นแน่นอนนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าแล้ว energy ของคุณ 2 คนล่ะเปิ้ลใช้ไพ่สมิธเวทมาตรฐานเลยนะในการมาเปิดว่าพลังงานความสัมพันธ์ของคุณ 2 คนนะคะ ระหว่างคุณกับคนคนนี้ในช่วง 3 เดือนนะจะมีความสัมพันธ์ connection พูดคุยติดต่อเจออะไรกันยังไงไหมนะคะสัก 5 ใบนะมาพลังงานจะบอกว่าไงคะ The Star 8 เหรียญเห็นไหมทำงานหาเงินไปเรื่อยๆ 8 ดาบ มีเรื่องให้อึดอัดใจ 6 เหรียญนะคะ แล้วก็ 7 ถ้วย แล้วก็อัศวินถ้วยเนี่ยใบนี้กับใบพลังงานของเขาก็คือเหมือนกัน มันจะมีการติดต่อพูดคุยกันค่ะ คุณ 2 คนจะยังไม่เลิกขาดจากกันแต่เท่าที่เปิ้ลเห็นอะมันมีอะไรที่ทำให้คุณ 2 คนติดขัดและไม่สามารถพัฒนาได้มีความคิดเยอะคิดมากอะไรต่างๆ สมมุติคุณไม่ได้คุยกับเขาเนอะคุณพยายามจะเยียวยาอาจจะพยายามจะ move on จากเขาเนื่องจากความสัมพันธ์นี้ไม่พัฒนาเนอะแต่ถามว่าตัดใจได้ไหมมันก็ตัดใจไม่ได้เนอะแล้วก็ยังมีความสับสนเฮ้ยถ้าเราไม่คุยกับเขาเขาจะไปคุยกับคนอื่นไหมอะไรอย่างงี้เนอะมันก็จะมีความว้าวุ่นพอสมควรแล้วก็ตัดไม่ขาดค่ะ ด้วยความอะไรก็ไม่รู้เนอะมันมีความผูกพันบางอย่างที่ทำให้คุณก็ตัดเขาไม่ขาด แม้จะอยู่คนเดียวหรือพยายามจะเยียวยา มันก็มีการคิดถึงกันตลอดเวลา แต่พลังงานอ่ะมันเหมือนกับที่เปิ้ลบอกเมื่อกี้เลยว่า ไม่ได้เห็นว่ามันพัฒนา แต่มันเห็นอยู่เห็นไหมมันเป็นการ stuck อยู่กับที่ แล้วก็มีความว้าวุ่น แล้วก็พยายามจะเคลียร์ตัวเอง พยายามจะสมดุลตัวเองทำงานหาเงินใช้ชีวิตอะไรไปมากกว่าเนอะแต่มีการพูดคุยสานสัมพันธ์กันแน่นอน ถ้ามีอุปสรรคปัญหา มันคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขานะ คือถ้าเกิดเขาคิดถึงคุณเขาก็ คือถ้าเกิดเขาเป็นคนมีปัญหาเขาก็ไม่รู้จะตัดสินใจหรือจะแก้ปัญหายังไงดี ถ้าเป็นปัญหาส่วนตัวเนี่ยแน่นอนเขาต้องไปจัดการก่อนมันเลยทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันก็ไปเรื่อยๆ ไม่ได้พัฒนาหวือหวา แต่ถ้ามันเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนอะที่ทำให้เขาอึดอัดใจและคุณอึดอัดใจ มันยังคิดไม่ออกค่ะเจ็ดถ้วยมันคือเป็นพลังงานของความสับสนว้าวุ่นใจว่าจะเลือกใครดีจะทำยังไงดีมี scenario 1 2 3 4 จะเอายังไงดี แต่ก็ยังอยากมีกันและกันยังอยากขอโอกาสยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นพลังงานก็ค่อนข้างชัดว่าคุณสองคนเนี่ยยังไม่ไปไหนหรอกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคุณเข้ามาดูแล้วคุณบอกว่าเออช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้คุยกันเดี๋ยวเดือนสิงหาคมมันจะมีการกลับมาพูดคุยค่ะ มันจะมาคุยหายไปมาคุยหายไปแบบนี้นะ ตลอด 3 เดือน แต่จะยังมีกันและกันแน่นอนเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณสองคนจะเลิกขาดจากกันหรือจะไม่คุยกันแล้ว ถ้าเกิดคุณเคยเป็นแฟนกัน หรือคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วทะเลาะเบาะแว้งแล้วเงียบๆหายไปเนาะแบบ ต่างคนต่างไปมีพื้นที่ของตัวเองแล้วกัน มันก็ยังไม่ได้เคลียร์จบนะ ใด ๆ ก็ตามคนคนนี้กับคุณยังคงติดต่อดีลกันไม่ว่าจะเป็นฐานะไหน ก็ตาม อันนี้คือ energy ที่เปิ้ลเห็น ต่อมาเรามาเปิด Romance Angel ให้กับพลังงานของคุณ 2 คนนะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณ 2 คนใน 3 เดือนข้างหน้านี้จะเป็นยังไงคะ มาเปิดสัก 3 ใบแล้วกันเนาะ พลังงานความสัมพันธ์ของคุณ 2 คนตลอด 3 เดือนนี้จะเป็นยังไงคะ มา ไพ่บอกว่า True Love Soulmate แล้วก็ wedding อะคุณสองคนคือมันมีพันธนาการหรือมันมี bonding อะไรผูกพันมากๆเลยเนาะ True Love คือมันเป็นความรักที่แบบเราไม่สามารถจะไปรักคนอื่นได้อะเหมือนฝั่งคุณอะคือมีคนเข้ามาก็จริงนะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณไม่มีคนเข้ามา ถ้าคุณมีคนเข้ามาคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคนอื่นใช่อะก็มองเป็นเพื่อนมากกว่า แต่คนคนนี้คือคนที่อยู่ในใจนะ ประมาณนี้ส่วนเขาก็เหมือนกันเขาก็รู้สึกว่าคนอื่นที่เข้ามาก็ไม่ใช่เป็นคนที่ จะคลิกกับเขาหรือว่าโอเคอะไรอย่างนี้เนาะมันมีความรักความรู้สึกที่ดีว่าไม่ได้มองคุณสองคนอะเหมือนเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะมันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่ จริงใจเนาะ soulmate อะมันเหมือนแบบมันมีอะไรผูกพันเราสองคนนะทำไมเรารู้สึกแบบมีความคลิกความใกล้ชิดความเข้าใจความเหมือนแบบทำไมเข้าอกเข้าใจอะไรแบบนี้ แล้วก็อยากจะแต่งงานนี่คือเป้าหมายของคุณสองคนแน่นอนนะหรืออาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มีใครมีคู่แล้วอย่างที่เปิ้ลบอก มันก็เลยขยับความสัมพันธ์ไม่ได้ ตลอด 3 เดือนนี้นะ ถ้าคุณโสดเขาโสดแปลว่าคุณสองคนอะมีเป้าหมายในการที่รู้สึกชอบกันนั่นแหละ แต่มันมีเหตุผลอื่นที่ทำให้คุณสองคนยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดฝ่ายคุณมีคู่หรือฝ่ายเขามีคู่ มันก็ยังคงเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ว่าจะทำยังไงดี แต่ถามว่ามีความรักไหมในความสัมพันธ์ของคุณเปิ้ลบอกได้เลยนะ จาก Energy ไพ่ Romance Angel ว่าคุณสองคนรักกันค่ะนะก็เป็นกำลังใจให้ในเมื่อมันอีก 3 เดือนเนาะก็เดี๋ยวเรารอดูค่ะว่า 3 เดือนถัดไป Energy จะเป็นยังไง 3 เดือนนี้ก็ประคับประคองค่ะ คุณไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินหาตังก่อนได้เลยเศรษฐกิจแบบนี้เนอะถ้าเกิดมีงานมีเงินถือว่าโชคดีมากแล้ว ความรักทำอะไรไม่ได้มากก็ปล่อยไหลๆชิวๆไปก่อนค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่มีใครอื่นแน่นอนนะคะ และนี่คือคลิป Random Our Love Story ของเปิ้ลนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนตุลาคม 68 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่องเปิ้ลก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้เช่นกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยในเรื่องราวความรักของคุณ ให้เปิ้ลฟังได้เช่นกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ